สวัสดี นี่คือสามัญประจำบ้าน และนี่คือสารายการที่จะพาทุกคนไปทำเรื่องยากๆในบ้านให้กลายเป็นเรื่องที่ง่าย และ EP นี้นะคะเป็น EP แรกของพวกเรานะคะ เราจะพาไปทำเรื่องที่มัน ง่ายที่สุดก่อนนะคะ นั่นก็คือการทำความสะอาดพัดลมค่ะ
แล้วทำไมเราต้องทำความสะอาดพัดลมล่ะครับ
เพราะว่า พัดลมนะคะ เมื่อเราใช้งานไปเรื่อยๆ เป็นยังไงคะฝุ่นเกาะฝุ่นเกาะแล้วยังไง ไม่เย็น ไม่เย็นแล้วเป็นไงบ่น นอกจากจะทำให้มันเย็นขึ้นแล้ว สะอาดขึ้นแล้ว สวยขึ้นแล้ว ประหยัดไฟด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อ่ะโอเคนะคะ อันดับแรกนะจ๊ะ พวกเธอทั้งหลาย เธอจะต้องถอดปลั๊กก่อน โอเค แล้วก็ต่อไปนะคะ หาสลักตรงนี้พัดลมบางตัวนะคะ มันจะเป็นสลักให้งัด จะงัดแบบนี้หรือว่าจะงัดแบบนี้ อันนี้ก็แล้วแต่ยี่ห้อของเขานะคะ ส่วนตัวนี้ของเราจะเป็นแบบระบบอัตโนมือหมุนนะคะ ไปค่ะ แบบนี้แล้วเราก็จะเช็ดทำความสะอาดเขาได้เลย เราจะใช้ผ้าหรือว่ากระดาษทิชชู่ก็ได้ตามสะดวกนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ทิชชู่ให้ดูก่อน ว่ามันจะเป็นยังไง เช็ดไปเลยค่ะ คนอาจจะใช้เป็นแปรงสีฟันเก่าหรือแปรงซักผ้าอะไรอย่างเงี้ยชุบกับน้ำยาล้างจานน่าจะต้องทำด้านนอกของบ้าน เพราะว่าเขาจะเปียกแล้วก็เลอะเทอะได้ ทาดานแล้วเราก็ได้แล้วนะคะพัดลมของเรานะคะ ที่เช็ดทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาลองให้ทุกคนดูนะคะว่าเช็ดแล้วทำความสะอาดแล้ว เย็นขึ้นจริงหรือเปล่า 1 2 3เย็นชื่นใจดีจริงๆเลยนะคะ เห็นไหมล่ะคะ การเช็ดล้างทำความสะอาดพัดลม ส่งผลดีต่อเราแค่ไหนนะคะ ไม่เป็นฝุ่น ไม่มีฝุ่นและยังเย็นชื่นใจขึ้นด้วยนะคะ และที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะคะ ประหยัดตังค์ด้วยค่ะ และวันนี้นะคะสาก็หวังว่าทุกคนนะคะ ที่คิดว่าการทำความสะอาดพัดลมนะคะ เป็นเรื่องที่ยากก็จะได้เห็นแล้วนะคะ ว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะคะ แล้วก็ตอนต่อไปนั้นสาจะพาทุกคนไปทำอะไร อย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย